กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะ กดเลย เรื่องเล่าขวัญผวา ผีเฮี้ยนณตึกศิลปกรรม ในราวปี 2538 ณ มหาลัยกลางเมืองแห่งหนึ่ง ออย แอม อ๋อย เป็นนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ ชั้นปีที่2สีแบบนี้ใช้ได้ยังอ่ะ ก็ดีนะ ให้มันขาวเทาดำมากกว่านี้อีกสักนิดก็ดีอ่ะ
อ๋อ <laughs> นี่คือความเลิศ นี่คือตัวแม่ โอ้ยเวอร์วังอลังการสุดๆ คือฉันนี่เอง
เอ้า อาการหนักแล้วเพื่อนเรา ไปพักเที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเถอะ ทั้งสามคนเป็นเพื่อนสนิท โดยอ๋อยพักอยู่ที่หอพักข้างๆมหาลัย แต่แอมและออยมีบ้านอยู่ที่นนทบุรี
นี่ตกลงเย็นเนี้ยแกได้เตรียมเสื้อผ้ามาไหม ตกเย็นจะได้ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไปดูหนังกันต่อ
เตรียมมาสิ แต่ถ้าเลิกดึกนะ ฉันสองคนจะไปนอนที่ไหนล่ะ รถไปแถวบ้านหมดตั้งแต่2 ทุ่ม บ้านก็เปลี่ยวไม่กล้าขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรอก หอแกก็เป็นหอชาย
อ้าวแล้วทำไงล่ะ หรือจะรอดูเสาร์อาทิตย์ล่ะ
โอ้ยง่ายนิดเดียว เดี๋ยวลองถามเพื่อนๆดู ใครมีหออยู่แถวๆนี้ ก็ขอไปนอนสักคืนหนึ่งก็แล้วกัน แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ คืนนี้พวกเราก็แอบปีนขึ้นไปข้างบนตึกสิ แล้วก็นอนบนห้องเรียนก่อนก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอก เออ เอาแบบนั้นก็ได้
เออ เดี๋ยวฉันจะมานอนเป็นเพื่อน ดีไหม
โอเค อุ๊ย กริ่งดังละ ไป พวกเรารีบไปเรียนกัน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน เก๋ โอเค หลังจากเลิกเรียนแล้ว ทั้งสามแอบเปิดหน้าต่างไว้ เพื่อจะสามารถกลับเข้าตึกได้ในตอนกลางคืน แอบแง้มไว้นิดนึงอย่างนี้แหละ
เออ อย่างงับแน่นนักล่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเปิดไม่ได้แย่เลยนะ จะไม่มีที่นอนเอา
หลังจากนั้นทั้งสามคนพากันไปเที่ยวช้อปปิ้ง กินข้าว และดูหนังจนมืด
โอ้ย อิ่มพุงจะแตก
เออนางอ๋อย แกนะชวนฉันสองคนกินจนอ้วนไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยนางแอมนางออย ฉันรู้จักแกก็อ้วนแล้วย่า ไปไปรีบกลับ เดี๋ยวจะเข้าตึกยาก
แล้วจึงพากันขึ้นรถเมล์กลับมาที่มหาลัย ถึงราวๆ4 ทุ่ม ว้าว คืนเดือนหงาย อุ๊ย ดูสิ พระจันทร์เต็มดวงเลยอะ สวยจัง เฮ้ย หมามันจะหอนทำไมเนี่ยเดินเร็วๆเหอะแกไปไปไป
เอาหรอฉันด้วยสิแหมจำอ้าวชุนนะ
อ่อยแกอย่าเสียงดังสิ ทั้งสามค่อยๆเดินเลาะตามทางเดินแคบๆแอบเข้าไปในบริเวณมหาวิทยาลัย
นี้เดี๋ยวเราเข้าข้างหลังนะตรงหอพักคณะพละไม่มีประตู
ยามจะเห็นไหมล่ะแก ก็อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวปีนขึ้นตึกกัน ทั้งสามพากันปีนเข้าหน้าต่างที่แอบเปิดไว้ ตึกศิลปกรรมนี้เพิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่และเพิ่งเปิดใช้งานเป็นปีแรก เบาๆสิ แกนั่นแหละเบาๆ ไปค่อยๆเดินขึ้นบันไดกันอย่าไปใช้ลิฟต์นะเดี๋ยวโดนจับได้ แล้วนี่เราจะนอนชั้นไหนดีล่ะชั้น3ดีไหมปูพรมซะสวยเชียเอ้ยห้องนาฏศิลป์น่ะเหรออุ้ยไม่เอาหรอกมีคนเล่าว่ามีเสียงดนตรีไทยเล่นเองด้วยอุ้ยแกจะไปก็ไปเหอะฉันไม่ไปหรอก
โอ้ยตึกเพิ่งจะสร้างใหม่ๆเนี่ยนะ
ตึกใหม่ก็จริงอ่ะแต่เครื่องดนตรีมันเก่านะแก
จริงด้วย
งั้นเราก็ขึ้นไปชั้น4กันสิ ทั้งสามคนพากันเดินขึ้นบันไดไปจนถึงชั้น4ต่างแยกย้ายไปทำธุระส่วนตัวกันอย่างมืดๆเพราะไม่ต้องการให้ใครเห็นแสงไฟ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ ใครน่ะ ออยแกหรือเปล่า อะไรเหรอ ก็ตะเกียมีคนเดินผ่านแวบๆไปอ่ะแกใช่ปะ ก็น่าจะใช่นะก็ฉันก็เดินไปเดินมาแถวนี้แหละโหอย่าบอกว่ากลัวผีนะ โอ้โหก็กลัวเลยโหมาต่างที่ต่างถิ่นอย่างเงี้ย โอ้ยคิดมากตึกสร้างใหม่ๆดูห้องน้ำสิสะอาดสะอ้านจะตายไป นู้นผีมันไปอยู่ตึกเก่าๆที่สร้าง 20-30 ปีนู่นน่ะ พวกตึกคณะมนุษย์น่ะอุ้ยเก่ามาก <gasps> เป็นไร เปล่าเหมือนมีอะไรเคลื่อนๆอยู่อ่ะ ไม่มีอะไรหรอกแล้วนี่นางอ๋อยเมื่อไหร่มันจะอาบน้ำเสร็จเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแกสองคนไปนอนริมหน้าต่างข้างในก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะนอนเฝ้าขวางประตูนี่แหละ
แล้วแกไม่กลัวเหรออ๋อย
โอ้ยกลัวเกลออะไรตึกใหม่ขนาดนี้ฉันก็เป็นผู้ชายนะยะอย่าลืม
เออใช่ลืมเลยอ่ะ
นู่นผ้าปูนะเอาไปปูเลยฉันเตรียมมาให้พวกแกด้วยและก็รีบๆนอนนะนี่ก็เที่ยงคืนละพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาเรียนอีกอ่ะ
ทั้งสามแยกย้ายกันปูผ้าที่ใช้นอน แอมกับออยแยกมานอนที่ริมหน้าต่างด้านในสุดของห้อง ส่วนออยนอนอยู่ที่หน้าประตูห้อง แสงจันทร์สว่างเลยอะเฮ้พระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้ก็วันพระดิ วันพระแล้วไงอะ ก็แม่เล่าให้ฟังวันพระเนี่ยผีจะออกมาหลอกคนแหละ เอาไอ้ออยพูดทำไมเนี่ยยิ่งกลัวๆอยู่รีบนอนเลยไป ไอ้ออย ทำไมอยู่ดีๆจิ้งหรีดมันก็เงียบอ่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกหลับตาซะฉันก็จะนอนแล้วเนี่ย ขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะหลับนั่นเองพลันสายตาของออยก็เหลือบไปเห็นเงาลางๆของชายคนหนึ่งยืนจ้องเขม็งเข้ามาจากนอกหน้าต่างแล้วเงานั้นก็ค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น ด้วยความหวาดกลัวจนถึงขีดสุดแต่ดวงตาของเธอกลับเบิกกว้างจ้องเขม็งไปที่ร่างนั้นโดยไม่สามารถหลบตาหรือหลับตาลงได้ และไม่สามารถควบคุมร่างกายหรือส่งเสียงร้องใดๆได้ เอ้าออยเป็นไรอะ ทั้งสองสาวต่างจ้องมองร่างนั้นด้วยตาเบิกโพลง ไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้เป็นอย่างนี้ไปจนรุ่งสาง มันหายไปแล้ว ไอ้อ๋อยช่วยด้วยไอ้อ๋อย
อ๋อฮะเอาเป็นอะไรของพวกแกฉันกำลังหลับฝันดีเลย
ก็ผีหลอกนะสิอ๋อยใช่ฉันสองคนน่ะนั่งมองผีตั้งแต่เข้านอนจนถึงเช้าเนี่ย
เอาแล้วแกไปมองมันทำไมเล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องที่นักศึกษา3คนเจอผีหลอกบนตึกชั้น4คณะศิลปกรรมศาสตร์นั้นเป็นที่โจษจันกันไปทั้งคณะ และเมื่อบอกรูปพรรณสันฐานให้กับยามที่เฝ้าตึกฟัง
โอ้ยลุงจำได้แล้วเมื่อปีที่แล้วตอนที่ตึกยังสร้างอยู่มีกรรมกรขึ้นไปทาสีแล้วตกมาจากหน้าต่างชั้น4ตายคาที่ลุงว่าน่าจะเป็นคนนั้นล่ะ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยตั้งปีกว่าแล้วยังไม่ไปผุดไปเกิดอีกนะเนี่ย เฮ้ย สงสัยเราต้องไปทำบุญกันบ้างแล้วล่ะ
เออฉันว่าก็ดีอ่ะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แกเหอะดีนั่นเนี่ยที่ฉันไม่โดนหลอกด้วยเฮ้ยรอดตัวไป
ทั้งสามได้ไปทำสังฆทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณกรรมกรที่ตกตึกตาย แต่วิญญาณดวงนั้นจะยังอยู่ที่ตึกศิลปกรรมศาสตร์อีกหรือไม่ ก็ไม่มีใครทราบได้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปสนุกๆจากช่อง Ego-Act by ใหม่จังจ้า